ของอีหลีไหม
เอาซ้ำมานั่นมาทำแม่นั่นน่ะ
ของอีหลีไหม
เอาซ้ำหยังนะ
สิย่อยใส่นั่นแหม่
อ๋อ ของปกติ
ที่นางไหมยานี้แม่โง่ชดน้ำใส่
บ่หังว่าสิเอาไว้ถ้าเอาบุญเนาะ
อืม
อ๋อ
ให้นางใหม่กินให้นางใหม่แวะกินนี้กินแล้ว
โอ้ยพี่ก็ได้ลองกินด้วยนะนี่
แกงเห็ดละโงกค่ะ แกงเห็ดละโงก นี่พี่น้อง เที่ยงกว่าๆน่ะมาสด เที่ยงกว่าไปนี่พี่น้อง
ห้อยบายแล้ว
กว่าไป โอ้บ่ายแล้วติบ่ายแล้วติ
เที่ยง บาย
บ่อนเชียงกลัวบายแล้ว
เที่ยงบายบายจ้าบางที่ว่าเป็นหยังดอกลงหยังไดก็ได้ดอก
ติโอ้เที่ยงบ่ายๆเที่ยงบ่ายๆเออนี่สิเป็นลาบสิเป็นเอ่อน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้ง
ตาเลียก หางเพิงก็มีนี่หางเพิงแท้นี่
น้ำผึ้งก็ของแท้พี่น้อง
อุ้ยแซ่บเสดิน
นี่แกงเห
กินใส่น้ำเอาน้ำมันมาเย็นใช่ไหมพี่
็ดมาสดนะพี่น้องเด้อ
เอาน้ำเพิงมาใส่อีกกัน
พู้น
มันก็มีอยู่ซ้ำนั่นล่ะ
เพิ่นคิดฮอดแต่ย่าเพิ่นเพิ่นนึ่งข้าวไว้บักเต็มกล่องพู้นเบิ่งแหน่พู้น พู้นพู้นสิเป็น
ยาเพิ่นก็เป็นผงธุลีเราเลยบุ
อันนี้ น้ำผึ้งค่ะนั่นผึ้งแท้มาจากในป่าในไร่บ้านบ้านเรานี่แหละพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางเมื่อยากับเอาสิมากะห่างเขาไว้ตัวเนาะ
นั่นอุ้ยเต็มกล่องปั๊บ
สิไปหาเอาเขาเงี้ยอื่นยังไงเนาะ
โพดเกินคิดฮอดแต่ย่ากับอาว อันใดก็ได้
ไปเบิ่งไปล่ะคือว่าไปสิเบิ่งอันนี้
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ